เหี้ย โอเค ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมนะครับ DEFTV และในวันนี้นะครับ เราไม่ได้อยู่ในรายการ DEFTV มีสาระนะครับ ในวันนี้เนี่ย เราจะมาทำห้ามดุ้งกัน มาดูซิว่าใครสะดุ้งบ้าง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน เอ้ยไว้เจอกันใหม่บ้าเลย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย let's go อย่าลืมกด Subscribe ด้วยล่ะ คลิปแรกครับ ขับรถชิวๆนะฮะอันนี้ คลิปนี้ชิวๆ คลิปแรกก็เปิดมาเลยเนาะ เก้าอี้ มีเสียงคนครับ เฮ้ยเฮ้ยเก้าอี้โยก เหี้ย เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว อันนี้น่าจะเป็นเกมนะครับ อยากเล่นว่ะ ฝึกสมาธิหรือเปล่าเกมฝึกสมาธิเหรอ ผมแม่งต้องแห่ตรงนี้แหละ เนี่ยสุดตรงเนี้ยแม่งต้องแห่แน่นอน ไม่แห่ว่ะเฮ้ย มันยังไม่มา มันยังไม่มา สงสัยอันนี้แหละ อันนี้แหละ สงสัยอันนี้แหละ มาชัวร์มายัง ตรงนี้แหละ สิ้นสุดตรงสิ้นสุดอะมันต้องแห่แน่นอน ทำไมอะ กล้องวงจรปิด เอ้า เก้าอี้เลื่อนเองฮะ เอ้า เฮ้ย เอาไฟดับ ไฟดับ เอ้า อนาคอนด้าเหรอ เฮ้ยอนาคอนด้าว่ะ โอ้โห ตัวยังใหญ่อะดูดิ เอ้ย ตัวยังใหญ่เลย เคยดูอยู่ อุ๊ย อันนี้ก็เคยดูแล้วนะ ไม่ได้แดก บอกเลยไม่ได้แดกผมหรอก อันนี้ยังไม่เคยตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ในป่าแอฟริกา ตอนนี้เราเดินเข้ามาในป่าแล้วนะครับผมเรายังไม่เจออะไรเลยนะโอ้ทางมันโล่งมากเลยมีแต่ภูเขาและป่าไม้ริมชายหาดชายหาดเหรอ เอ้ยริมชายหาด เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมเว้ย ทำอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหแมงมุมตัวแมงโคตรใหญ่เลย อะไรวะ ในบ้านไม่เห็นมีอะไรเลย ต้องแม่ง ไม่ได้เด็กบอกเลยไม่ได้เด็ก ไอ้น้องเป็ดน้อย ฮะ อะไร เงา เงา